สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสุกี้จาก Toiletlab ครับผม
ผมฮัทจากเพจ Mostly Candid ครับ
ถ่ายแนวไหนครับ
ถ่ายทุกแนวเลยครับ Portrait เป็นหลักครับผม แล้วก็มี Street ด้วย แล้วก็บางวันแล้วแต่อารมณ์เลยไป Landscape ก็มี
วันนี้เราเห็นมากองอยู่ตรงนี้ เราจะมารีวิวเจ้า Rolleiflex แบบมหากาพย์เลย และวันนี้มีเซอร์ไพรส์เรามี Rolleiflex ที่ผลิตมาแค่ หนึ่งร้อย ตัวในโลก เรามาเริ่มกันก่อนเลยเรื่องของประวัติศาสตร์ของ Rolleiflex พี่ฮัทรู้คร่าวๆมายังไงบ้าง
เป็นกล้อง ที แอล อาร์ ครับ Twin Lens Reflex มี สอง เลนส์ครับ ตึ๊ดตึ๊ด
เลนส์หนึ่งใช้โฟกัส และอีกเลนส์หนึ่งใช้ถ่าย อันนี้จะเรียกว่า focusing lens ตัวนี้เรียกว่า taking lens ตรงนี้มันจะมีห้องฟิล์มอยู่ สอง ห้องด้วยกัน ห้องแรกก็คือห้องที่ใช้โฟกัส เลนส์รวมภาพเสมือนหัวกลับมาปุ๊บ สะท้อนกระจกป๊าบขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นภาพผ่านทาง focusing screen ตรงนี้ หรือว่าเป็นกระจกสักๆตรงนี้นะฮะอันนี้อ่ะลองลองดู
อืม
จะเป็นกระจกสักๆตรงนี้
อือหือ
ส่วนตรงนี้เนี่ย Waist Level Finder เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย นอกจากบังแสง เพราะว่ามันสะท้อนขึ้นมาแล้วมันไม่ค่อยสว่างมาก
ถูกต้องอย่างมองอย่างนี้มองไม่เห็นเลยนะฮะ
ใช่ครับ อืม ต้อง
มันต้องแบบมืดๆนิดนึงอ่า
ใช่เราเห็นกล้องเจ้า ที แอล อาร์ หล่อๆ แบบนี้ ไลฟ์สไตล์เท่ๆ อย่างนี้ Rolleiflex ไม่ใช่ ที แอล อาร์ ยี่ห้อแรกนะครับ กล้อง ที แอล อาร์ เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ แล้ว มันจะเป็นกล้อง ที แอล อาร์ ก็คือมี สอง เลนส์แบบนี้แหละ แล้วใช้เป็นฟิล์มกระจก ฟิล์มที่เป็นชีตไม่ใช่ฟิล์มม้วนแบบในปัจจุบัน กล้องพวกนั้นน่ะจะเป็นกล้องที่ต้องสั่งทำหรือว่าช่างภาพเขาทำกันขึ้นมาเอง แล้วเอาเลนส์มาแปะอยู่บนกล่องไม้
อ่า
อ่า พอพอพอ get ฮะเห็นไหมฮะ
อย่างโบราณมาก
ใช่ กล้อง ที แอล อาร์ รุ่นแรกที่ออกมาวางขายแบบที่ไม่ต้องสั่งซื้อไม่ต้องสั่งผลิตเนี่ยอยู่ในปี หนึ่งแปดแปดห้า ครับ ชื่อว่ายี่ห้อ London Stereoscopic Stereo ก็หมายถึงคู่ก็คือมีเลนส์คู่กันรุ่น
อืม
Carlton Model ใช่
คือยาวมาก
ใช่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 ชื่อยาวมาก รุ่นก็ยาวมาก แต่ว่าเจ้าคนที่ทำให้ ที แอล อาร์ ออกสู่ตลาดแล้วก็ mass ก็คือ Rolleiflex Rolleiflex เกิดขึ้นในปีราวๆ หนึ่งเก้าสองแปด หนึ่งเก้าสองเก้า ทำไมต้องเป็น Rolleiflex
ถ้าถามจากประสบการณ์นะครับ อย่างที่เรารู้กันรู้จัก Hasselblad อยู่แล้ว หลายๆ คนขนานนามว่าเป็น King of Medium Format Rolleiflex ก็จะเป็น Queen of Medium Format ครับ
โอ้โห ใจได้
หลักๆ แล้วข้อดีของมันเท่าที่สังเกตเห็นได้ใช้งานจริง ๆ มาแล้ว เลนส์มี สอง อัน เลนส์สำหรับช่องมองนะครับไว้โฟกัส แล้วก็เลนส์สำหรับถ่าย สอง อันเนี้ยต่อให้ปิดอันล่างอันบนก็ยังมองเห็นอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นดีครับเวลาถ่าย landscape ซึ่งบางคนใช้
ครับ
เอ็น ดี filter ใช่ไหมครับ เพื่อกันแสงให้มันไม่โอเวอร์เกินไปพอใส่ปุ๊บถ้าเป็นกล้องแบบเลนส์ปกติ
อ๋อ
มันจะมองไม่เห็น ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บใส่ เอ็น ดี filter ปุ๊บอ่ะอันนี้ก็ยังโฟกัสได้อยู่ดีคล่องแคล่วกว่า
เอ็น ดี filter ก็คือตัวลดแสง สิบ stop สิบสอง stop เอาไว้ถ่ายแบบพวกรูปน้ำตกที่น้ำไหลๆอ่ะเออ
อืม น้ำไหลๆเป็นเป็นฟองๆอ่าครับผมแล้วก็
อ่าอย่างนั้น
หล่อครับ
โอเค มันหล่อมันมันเป็นไลฟ์สไตล์อะ
ใช่ครับ
ทางยุโรปเนี่ย Rolleiflex มันถือว่าเป็นลัทธิเลย เป็นเขา
อืมอือฮึ
แบบว่าชาวก้มต่ำท่าทางอ่ามันก็จะแบบอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เรียกว่าเออเป็นสายสายก้มสายก้ม
ถ่าย street ดีมากนะจริงๆแล้วอะสมมติว่าเดินมาปุ๊บ
ครับ
เราห้อยอยู่อย่างนี้ จริงๆแอบมองอยู่ pre focus ไว้แล้วใช้โซนโฟกัสเดินผ่าน
ชึบเอออย่างนั้นก็ได้ fine focus ก็ได้
อือฮึ
แล้วเราจะโฟกัสแบบระดับเอวก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราตัวไม่สูงอะเราไปถ่ายคนที่ตัวสูงเนี่ย
มันต้องต้องแบบ
เออมันจะแบบมันจะแบบต้องต้องต้องอย่างนี้นิดนึง
อื้อ ใช่ครับอืม
Rolleiflex เนี่ยผลิตโดยบริษัทที่ชื่อว่า Frank and Heidecke มันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ในทุกๆรุ่นนะครับ
ครับ
พวกยุค หกสิบ Frank and Heidecke แล้วตอนในภายหลังเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น Rolleiflex Work ทั่วทั้งโลกเนี่ยก็มีความเห็นตรงกันว่า ในการผลิตของ Rolleiflex เนี่ยเป็นการผลิตที่ชาญฉลาดมากๆ เพราะว่า Rolleiflex ไม่ได้ผลิตเลนส์เองแต่ไปจับมือกับบริษัททำแก้ว
อืม
ชื่อดังของเยอรมัน แถมไม่ใช่แค่ยี่ห้อเดียวด้วย ไปติดต่อถึง สองบริษัทครับ
สองยี่ห้อ
นั่นก็คือ Carl Zeiss กับ
Schneider
อืม ถูกต้อง Schneider นี่ชื่อหล่อมาก
ครับ ใช่ครับ
โดยแต่ละรุ่นนะครับ อย่างเช่น Rolleiflex สองจุดแปด เอฟ ก็จะมีให้เลือกทั้ง สอง ยี่ห้อให้เลือก
อ่าของตัว ฮัท นะครับ เนื่องจากผมมี Hasselblad แล้ว Hasselblad เป็นเลนส์ Zeiss ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้ต้องแตกต่างครับ เป็นเลนส์ Schneider ครับผมอ่า
อ่า เป็นเลนส์ Schneider ให้ภาพออกดูคมเด้ง
อือหือ
อืมส่วนของผมเป็น สองจุดแปด F เลนส์เป็น Zeiss Planar ก็ให้ภาพออกนุ่มๆ คมเหมือนกันนะ
อืม
แต่คมกลางภาพสุดๆแต่ว่าขอบขอบภาพก็จะออกนุ่มๆ
อือหือ
soft ๆ ไป มืออาชีพทั่วโลกเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า Rolleiflex เป็นกล้อง ที แอล อาร์ ระดับ Professional เคยมีคนกล่าวไว้ว่าไม่มีนิตยสารหรือว่าหนังสือพิมพ์ไหนที่ไม่มีรูปของ Rolleiflex ปริ้นแปะอยู่ วันนี้เราเอามาให้ดูหลากหลายตัวเลย เริ่มจากตัวของพี่ฮัทครับ
Rolleiflex สามจุดห้า เอฟ ครับ แต่เป็นรุ่น White Face ครับ จะเป็นรุ่นหน้าขาว
ความแตกต่างนะครับระหว่าง White Face กับรุ่นธรรมดา มันจะมีขีดตรงนี้ อย่างนี้คือตัวธรรมดา White Face จะเป็นอย่างนี้ครับ มินิมอลกว่า
ใช่ครับผม
ซึ่งราคาก็จะต่างกันอีกหมื่นถึงสองหมื่น
เพิ่ม ตามความมินิมอลนั่นเองนะอ่า
ใช่ มินิมอล ส่วนตัวของผม
ในในคลิปนี้ตัดออกได้ไหมครับ เดี๋ยวเมียรู้ฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำงานหาเงินของเราเอง
อ๋อไม่ใช่ อ่า
เราก็ซื้อกล้องสะสม
ได้ครับ
ความสุขเราเออส่วนตัวของผมจะเป็น Rolleiflex สองจุดแปด เอฟ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ตัวนี้โมเดล หนึ่ง ผลิตในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์
อือหือ
ใช่ ตรงนี้จะเป็นกล้องช่วงยุคประมาณ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หมดเลย ทำไมพวกเราถึงใช้เป็นตัวหลังที่เป็น F กัน ก็เพราะว่าตัว F เนี่ยมันจะสามารถถอดได้
อืม
ถอด ถอดมาทำไม ถอดเพื่อเปลี่ยนเป็นหัวช่องมองระดับตา
อ่า
เมื่อกี้เรียกว่าช่องมองระดับเอว
ใช่ครับ
อันนี้มีช่องมองระดับตาให้ นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนโหนกอูฐ
อืม
ใช่ ก็จะโฟกัสง่ายขึ้นแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยนิยมมีคนใช้
อืม
เพราะว่าน้ำหนักหนักขึ้น
โอ้ยหนักจริง
หนักขึ้นอีกถึง สี่ร้อย กรัมครับ
อ่าโอ้โหมันคือเหล็กทั้งแท่งเลยนี่ฮะ
ใช่ ใช่ครับสำหรับคนที่อยากจะเข้าสู่ลัทธิ Rolleiflex
ครับ
ทาง Rolleiflex ในปี หนึ่งเก้าสามสาม ก็เห็นว่ากล้องตัวเองอ่ะอุ๊ยขายดีเป็นที่นิยมแต่ว่าก็ยังมีลูกค้าบางกลุ่มที่
อือฮึ
Rolleiflex อยากจะเข้าถึงที่ไม่มีทุนทรัพย์สามารถเข้าถึงได้
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้น Rolleiflex ก็เลยออกมาอีกยี่ห้อหนึ่งครับ เป็นตัวลูกชื่อว่า
ครับผม
Rolleicord
มีมาไหมครับวันนี้
มีครับผมมีมาให้ถึง สอง ตัวครับ สุดฮิตเลย Rolleicord
ครับผม
Rolleicord ผลิตในปี หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ แล้วก็หยุดผลิตประมาณปลายปลายปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยก็คือ วี เอ แล้วก็ วี บี ที่เป็นที่นิยมที่สุดครับเพราะว่าผลิตปีท้ายๆที่สุดแล้ว
อืม
วี เอ นะครับ จะผลิตอยู่ประมาณราวๆปี หนึ่งเก้าห้าแปด วี บี จะผลิตราวๆปี ไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นปีไว้ให้อีกทีหนึ่ง
อือฮึครับ
ซึ่งทั้ง สอง ตัวสเปคเหมือนกันเลยครับ ใช้เลนส์ Schneider แต่ว่าในปีแรกๆ จะใช้เลนส์เป็นเลนส์ Zeiss เหมือนกันเป็น Zeiss ตัวถูกเป็น Triotar
อือฮึ
Triotar เนี่ยก็เป็นเลนส์แค่มัน สาม กลุ่มชิ้นเลนส์ เพราะนั้นก็จะมีต้นทุนที่ถูกลงครับ
ครับ
แต่ว่าหลังๆก็ให้มาเป็นเลนส์ Schneider Xenotar ซึ่งคมมากๆใช่ครับ
ใช่ครับตัวโปรดผม
ทำไมมันถึงถูกมันก็ตัดฟังก์ชันโน่นนี่นี่นั่นอะไรออ่กไป
ใช อาจจะเปิดฝาไม่ได้อะไรอ่ะหนึ่งครับผม
ถ้าเปิดฝาต้องขันน็อตออก ซึ่งก็ใส่ viewfinder ไม่ได้ด้วย
อืม ตัว ใช่
ชัตเตอร์ก็จะกดลำบากกว่าไม่มีชัตเตอร์ตรงนี้
อือหือ
ทุกอย่างจะมารวมในเลนส์หมดเลย เพื่อลดต้นทุนการผลิต
อืม
แล้วก็ตัวขึ้นฟิล์มนี่จะเอาให้ดู อันนี้ Rolleiflex นะ ตัวนี้จะเป็นแค่ปุ่มหมุนเฉยๆ
อ่า
ซึ่งมันก็ลดกลไกเพราะว่าเวลาหมุนน่ะมันจะหมุนผ่านทางแกนฟิล์มเลย
อือหืออือหือ
อ่าแต่ว่าตัวนี้มันจะมีตัว mechanism ของการล็อกเราทำแบบ ฟึบ
อ่า
อ่าอย่างนี้มันก็จะมีกลไกมากขึ้นครับ ก็คือลดต้นทุนพวกนี้ออกไป
ครับ
แต่ก็สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกัน Rolleicord วี บี ตัวนี้เป็นของคุณตาผมเลย
อืม
ซื้อมือหนึ่งตอนนั้น
ยอด
ใช่เขาเป็นช่างภาพ คุณตาผมเขาเปิดร้านล้างฟิล์ม
อื
เออสมัยแบบว่า
ม
โอ จี ซึ่งถ้าเกิดใครอยากล้างฟิล์มที่ถ่ายจาก Rolleiflex นะครับ ก็สามารถล้างได้ที่
Toiletlab ครับผม
Toiletlab Dev and Scan ครับทั้งหมดที่เราพูดมานี้ไม่ใช่ไฮไลท์ในวันนี้ครับ
ครับ ครับผม
ไฮไลท์ในวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกล้อง Rolleiflex ที่ผลิตแค่ หนึ่งร้อย ตัวในโลก
ผมยังไม่เคยสัมผัสเลยอ่ะ
เฮ้ย ลองสัมผัสหน่อยแม่
เฮ้ยปลายยาจัดจัด
เอ้ย Rolleiflex Jersey Camera ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เพียง หนึ่งร้อย ตัวเท่านั้น
หุย
ความพิเศษของมันมันเป็น Rolleiflex รุ่นสุดท้ายที่ชื่อว่า Rolleiflex GX มีระบบวัดแสง ที ที แอล ในตัว
อืม
และยังให้หนังสีแดงมาด้วยครับ
หุยไม่เหมือนใคร
แต่ที่มากกว่านั้นคือในชุดเขาให้ตัว ออปชันเสริมก็คือตัว Rolleinar Close Focus มาด้วย สามารถโฟกัสได้ใกล้ๆมากๆเลยแบบ สามสิบ เซน ยี่สิบ เซนเลย
แบบ headshot ได้เลยอ่า
ใช่ แต่ว่า Rolleinar เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาให้สีทองเป็นกล้องที่คุณเอียนปาร์เกอร์ผู้เขียนหนังสือ
ครับ
Rollei ที แอล อาร์ The History ตีพิมพ์ในปีเดียวกันครับ หนึ่งเก้าเก้าหก
อือหือ
กล้องแต่ละตัวเนี่ยจะสลัก serial number ตามคนสั่ง เพราะเขาก็เป็นหนึ่งในผู้นำของ Rollei Club of ยู เค ที่อังกฤษ สมมติพี่ฮัทชื่อฮัท
อืม
เอช ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อันเนาะ
ก็ได้ หรือจะเขียนเลยก็ได้ ตัวนี้ไม่ได้สั่ง serial พิเศษ เพราะฉะนั้นก็เขียนว่า
อือหือ
เจ ศูนย์ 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 แบบนี้เลย หล่อมากๆ สเปคก็พอๆกับตัว F ธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ว่าก็จะมีปุ่มวัดแสงใส่แบตเตอรี่แบบสมัยใหม่ได้
ครับ อืม อือหือ
ถอดหัวได้เหมือนกัน แต่ว่าที่พัฒนาเลยจริงๆนะครับ จะเป็นตัวกระจก
โอ้ยดูสว่างมากเลยสว่างกว่าของผมเยอะเลยอันเนี้ย
ใช่ครับ ตัวกระจกเนี่ยสว่างมากๆ แล้วก็มีตัวช่วยโฟกัสมาให้ถึง สอง แบบครับ ก็คือแบบที่เป็น Split Image แล้วก็แบบที่เป็น Micro Prism เราก็จะเห็นว่าเลนส์เนี่ย
ไมโครปิด
ถึงแม้ว่าจะเป็นสูตรเลนส์ Planar แต่ว่าเป็น Planar ที่ made by Rollei เลย ครับ นี่ก็คือข้อแตกต่าง
อืม
ตัวนี้เนี่ยผลิตโดย Rolleiflex Work และ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเขียนว่า Frank and Heidecke ของพี่ฮัทจะมีเซลล์วัดแสงอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าเป็นวัดแสงผ่านเลนส์ละ
อ๋อวัดผ่านเลนเลยแสงเข้าปุ๊บมีกลไกอยู่ข้างในเป็นตัววัดแสงอ่ะ
ใช่ครับ เจ๋งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
ครับ
นี่มีแฟลช ที ที แอล ให้
โอ้โห
เมื่อกี้เราแอบถ่ายกันมาแล้ว แต่ว่า <laughs> เราเสียบไปเสียบตรงนี้
เสียบสายซิงค์
<laughs> ทำไมเราไม่เสียบ hot shoe วะ
มีฮอตชูมาให้ก็ไม่ใช้
ใช่ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
<laughs>
กล้องตัวนี้เหมาะกับสายสะสมเป็นอย่างยิ่ง ราคาตอนนี้พุ่งสูงกว่า สองแสน บาทในสภาพสมบูรณ์ไปแล้ว
โอ้ย
หนึ่งร้อย ตัวในโลก ปีหน้าก็อาจจะแพงกว่านี้นะได้ครับ
ขอสัมผัสได้ไหมครับ อือหือ
อันนี้เป็นหนังงูนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ขอเสริมเกร็ดข้อมูลอีกอย่างนึงนะครับตัวนี้เป็นกล้อง
ได้เลยครับ
ที แอล อาร์
อือหือ
ฟิล์ม หนึ่งสองศูนย์ ตัวสุดท้าย เพราะว่าเป็น GX Model ทู แต่ว่ากล้อง Rolleiflex ตัวสุดท้ายจริงๆเนี่ย
อืม
จะเป็นเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วที่เขาออกมาเป็น Rolleiflex ที่ใส่ฟิล์ม Instant ของ Fuji ได้ครับ เป็นกล้องโพลารอยด์
อ่า
เคยเห็นไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ ขึ้นรูปไปให้ มารีวิวกันว่าภาพของมันจะสวยงดงามสมราคาขนาดไหน ไปดูกันครับ
ไปดูกันครับ
ถ้าถามว่ากล้องตัวนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง กล้องตัวนี้เรียกได้ว่ากำจัดข้อเสียของกล้อง ที แอล อาร์ ทุกตัวออกไปทั้งหมดครับ หนึ่งก็คือกล้อง ที แอล อาร์ ไม่มีวัดแสงที่ฉลาด แต่ว่าตัวนี้มีวัดแสงแบบ ที ที แอล หรือว่าวัดแสงผ่านเลนส์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปได้สะดวกสบายมากขึ้นครับ สองก็คือกล้อง ที แอล อาร์ ส่วนใหญ่นะครับ กระจกตรงนี้มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แล้วมันโฟกัสยาก แต่ว่าตัวนี้ให้กระจกมาเรียกได้ว่าสว่างมากๆครับ โฟกัสง่ายมาก ส่วนข้อสามก็คือกล้อง ที แอล อาร์ ส่วนใหญ่อะมันโฟกัสได้แค่เมตรเดียว ถ้าไม่ใช่มามิยา ซี สองสอง หรือว่า ซี สามสาม ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็แถมเจ้าตัว Rolleinar ที่สามารถโฟกัสได้ใกล้มากๆมาให้ด้วยครับ เรียกได้ว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้อง ที แอล อาร์ ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่ตัว Jersey Camera นะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น จี เอ็กซ์ หรือว่า GX Model ทู ก็จะมีการใช้งานเหมือนๆกันครับ ตัวนี้ก็แค่สวยกว่าน่าสะสมมากๆเลย ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นแบบอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า ชื่อภูมิค่ะ
ครับ มาถ่ายได้ไงวันนี้
มาถ่ายอ่าพี่ฮัทชวนมาค่ะรู้จักกับพี่ฮัทแล้วก็เลยมาเป็นแบบใหม่
อ๋อ ส่วนผมเสือกไง
<laughs> ไม่ใช่
สามารถติดตามน้องภูมิได้ยังไงบ้างครับ
มี ไอ จี ค่ะ A V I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  สามตัวนะคะ dot A V R ค่ะ
และวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ